โอเค ก็มาเรียนกันต่อเลย แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือฝนตกแบบตกหนักมากๆ ยังไงเดี๋ยวสมมุติถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วมันไม่ได้ยินอะไรแบบนี้อ่ะอาจจะอัพลงไปก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยจะมีอีกคลิปหนึ่งที่แบบ เราอาจจะอัพซอบเนาะ ทีเนี้ยเอาล่ะสามกำลัง n มันจะวนลูปทีละสี่ใช่ป่ะ เออ ฉะนั้นเนี่ยมันวนลูปทีละสี่เอาสี่ไปหารนะ มันก็จะเหลือเศษสาม ทีเนี้ยสมมุติถ้าจำไม่ได้เศษสามเวลาที่เราไล่เนี่ย เราก็ไล่ มาเลย นะ โดยเวลาที่เราไล่เนี่ย เราจะเริ่มไล่จากหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงตัว ทีเนี้ยหารแล้วเหลือเศษสามถูกปะแสดงว่าตรงท้ายด้วยเจ็ดนั่นเองก็คือเป็นเลขหลักหน่วยของสามยกกำลังสิบเอ็ด เห็นไหม เลขหลักหน่วยเราสามารถดูได้จากตารางหลักหน่วย หรือสมมุติถ้าจำไม่ได้จริงๆ เราสามารถดูได้จากการวนลูปก็ได้ วนลูปของมัน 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 โอเคนะ อย่างสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แปด เอ็ด แบบเนี้ย เราเห็นว่ามันคือเศษสามเนาะ เศษสามมันจะตรงกับอะไร ตรงกับเลขเจ็ดพอดี นะ ก็ใช้ได้กับอันอื่นเช่นเดียวกัน อ่ะ งั้นเรามาดูโจทย์ข้อถัดมาดีกว่า อันนี้เดี๋ยวลุยกันยาวๆเลย นะ ยังไงอย่างที่บอกแหละ แต่ว่าจริงๆอ่ะจะทำแค่ข้อสิบเอ็ดเฉยๆ แถมยังทำข้อสิบเอ็ดไม่เสร็จด้วยนะ วันนี้จะสอนเทคนิคการหาสองหลักท้ายก่อน โอเค อันแรกคือลงท้ายด้วย หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า กรณีที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง นะ จะเอามาใช้กับสามเจ็ดเก้าด้วย แต่ว่าขอหนึ่งก่อน เวลาที่เราลงท้ายด้วยหนึ่งเนี่ย คือเราอะรู้แหละว่าหลักหน่วยเป็นหนึ่ง ทีเนี้ยหลักสิบคือการที่เราเอา ไอ้จำนวนในหลักสิบคูณกับเลขยกกำลัง นะ อย่างสาม สาม หนึ่งยกกำลังแปดถูกไหม หลักหน่วยเป็นหนึ่ง ส่วนหลักสิบคือสาม แปด ยี่สิบสี่ ถูกป่ะ ก็เอาเลขสี่มาเป็นหลักสิบ นะ หรือยี่สิบเอ็ดกำลังเก้าร้อยยี่สิบสามถูกป่ะ ลงท้ายด้วยหนึ่งแน่ๆ จากนั้นเอาสองคูณกับเก้าร้อยยี่สิบสามเนาะ เราก็จะรู้ได้ทันทีว่า อ๋อ สองคูณสามเป็นหกถูกป่ะ แปลว่าหลักสิบเนี่ยมันต้องเป็นหกแน่ๆ อ่ะ ส่วนสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า อ่ะ ดูเป็นตัวอย่างเลย ทีนี้เวลาที่เราทำเราจะต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปของอะไรอะ อยู่ในรูปของที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง แล้วเราจะใช้แบบกรณีที่ลงท้ายด้วยหนึ่งเนาะ ทีเนี้ยเอาละสามมันวนลูปทุกสี่ตัวใช่ป่ะ แสดงว่าเวลาที่เราเขียนเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของสาม กำลังสี่คูณหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสามเนาะ แล้วบวกสามเข้ามาเป็นเพราะว่ามันเหลือเศษสามนะ จากนั้นเนี่ยสามกำลังสี่เป็นแปดสิบเอ็ดเราใช้หลักการแบบกรณีที่ลงท้ายด้วยหนึ่งเลย นะก็คือ หลักหน่วยเป็นหนึ่งหลักสิบคือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบคูณแปดถูกป่ะลงท้ายมันต้องเป็นเลขศูนย์แน่ๆจากนั้นบวกสามบวกสามที่เป็นเลขชี้กำลังเนี่ยเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปเลขยกกำลังเฉยๆก็คือจะได้เป็นยี่สิบเจ็ดก็เอาหนึ่งคูณยี่สิบเจ็ดก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ดแปลว่าสองหลักท้าย ของสามกำลังเจ็ดร้อยยี่สิบสามเนี่ยเป็นยี่สิบเจ็ด เห็นไหม คือสาม กำลังไอเนี่ย เวลาที่เราทำอ่ะเป็นสามเจ็ดเก้าอะไรพวกเนี้ยเราจะต้องดูก่อนว่ามันวนลูปทุกกี่ตัว จากนั้นพอวนลูปทุกกี่ตัวก็ไม่รู้แหละเราดูต่อว่ามันเหลือเศษเท่าไหร่พอมันเหลือเศษปุ๊บเราจะเอามาเขียนยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปกรณีที่ลงท้ายด้วยหนึ่งนะลองดูเก้าบ้างเก้าเนี่ยเวลามันวนลูปมันวนลูปทุกกี่ตัว วนลูปทุกสองตัวถูกปะหลักหน่วยของมันไม่เป็นเก้าก็เป็นหนึ่ง นะ เราก็เขียนต่อว่าเก้ากำลังสองคูณสี่ร้อยสิบนะ ประเด็นคือมันไม่มีเศษไงเราไม่ต้องเขียนบวกก็ได้เราใช้หลักกรณีลงท้ายด้วยหนึ่งต่อเลยนะ หนึ่งลงท้ายด้วยหนึ่งยังไงลงท้ายสุดท้ายต้องเป็นหนึ่งแน่ๆส่วน อันเนี้ย แปดก็มาคูณกับสี่ร้อยสิบเนาะ ศูนย์คูณแปดได้ศูนย์แน่ๆนะ แปลว่าสองหลักท้ายของเก้ากำลังแปดร้อยยี่สิบก็เป็นศูนย์ หนึ่งอ่ะดูสอง สี่ หก แปดต่อ ทีนี้จำก่อนสองกำลังยี่สิบ สองหลักท้ายต้องเป็นเจ็ดสิบหก โอเคไหมสองกำลังยี่สิบ สองหลักท้ายเป็นเจ็ดสิบหก นะ อันนี้เน้นย้ำฝนตกแรงมากเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ และเจ็ดสิบหกกำลัง n มีสองหลักท้ายเป็นเจ็ดสิบหกเมื่อ n มากกว่าศูนย์ นะแปลว่าเจ็ดสิบหกกำลังหนึ่งเป็นเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกกำลังสองก็ลงท้ายด้วยเจ็ดหกอ่ะลองดู ว่าเวลาที่เราทำทำยังไง สองกำลังหนึ่งร้อยห้านะ เราพยายามเขียนให้มันอยู่ในรูปของสองกำลังยี่สิบก่อน อ่าแบบนี้ แล้วประเด็นก็คือพอเขียนให้อยู่ในรูปสองกำลังยี่สิบและดันเหลือเศษห้าออกมาถูกปะอ่ะ สองกำลังห้าเนี่ยเป็นเป็นสามสองส่วนสองกำลังยี่สิบเนี่ยมันคือเจ็ดหกถูกปะเอาเจ็ดหกคูณสามสองได้กลายเป็นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เห็นเลขสองหลักท้ายใช่ปะสามสิบสอง สามสิบสองนั่นแหละคือเลขสองหลักท้าย นะ ก็คือถ้าลงท้ายด้วยสอง สี่ หก แปดพยายามทำไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปของสองยกกำลังยี่สิบนะสองยกกำลังยี่สิบเนี่ยมันจะมีสองหลักท้ายเป็นเจ็ดสิบหกนะและเจ็ดสิบหกกำลัง n ไม่ว่าจะยกกำลังด้วยอะไรก็ตามจะลงท้ายด้วยเจ็ดหกเสมอ อ่ะ อีกข้อหนึ่งอ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำรอบหน้าอ่ะโน้ตไว้ก่อน ถ้าเกิดอยู่ในกรณีที่เป็น สี่กำลัง n เราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ สองกำลัง สอง n และกรณีที่เป็น หกกำลัง n เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ สองกำลัง n คูณกับ สามกำลัง n เนาะส่วน สามกำลัง n เวลาที่เราคิดอ่ะเราไปดูหลักในกรณีที่ลงท้ายด้วย หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า อะไรพวกนี้เลยนะอ่ะโดยที่ไอ้สองกำลัง n เหล่านี้เนี่ยมันควรจะมีอะไรอยู่ด้านใน สองกำลัง ยี่สิบ อยู่ด้านในนะส่วนอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายคือกรณีที่สามง่ายที่สุด คือ ห้ากำลัง n เมื่อ n เท่ากับ สอง จะมีเลข สอง หลักท้ายคือ ยี่สิบห้า เสมอเลย ห้ากำลัง n เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ สอง จะมี สอง หลักท้ายคือ ยี่สิบห้า เสมอ บ๊ายบาย อ่ะพอ